สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องเจ้าขรัวมณีจันทร์ เจ้าขรัวมณีจันทร์ ถ้าจะพูดถึงเรื่องราวของพระนาง Admin คงต้องแบ่งประวัติของพระนางเป็นสองทฤษฎี โดยทฤษฎีแรกนั้น เล่าถึงพระนางว่าเป็นพระองค์หญิง และเป็นพระธิดาองค์โตของกษัตริย์มอญ ชีวิตของพระนางต้องเผชิญกับชะตากรรมที่ลำบากด้วยภัยสงคราม จากการรุกรานของชาวพม่าสมัยโบราณ และด้วยความที่ตัวพระนางนั้นเป็นพี่สาวองค์โต และมีน้องสาวและน้องชายร่วมพระมารดาสองพระองค์ แต่น้องสาวและน้องชายทั้งสองของพระนางนั้นก็สิ้นพระชนม์ตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยภัยสงคราม ซึ่งเกิดจากการถูกพม่าแย่งชิงเมือง ส่วนพระมารดาของพระนางนั้น ท่านเป็นลูกครึ่งมอญฮอลันดา หรือบางตำนานก็บอกว่าเป็นโปรตุเกส เพราะพระมารดาของพระนางมีผิวพรรณวรรณะเหมือนลูกครึ่งฝรั่งผิวขาว แต่ก็สิ้นพระชนม์ตอนพระชนมายุประมาณ สี่สิบ พรรษา พร้อมพระราชธิดาและพระราชโอรส มีแต่เพียงพระองค์หญิงมณีจันทร์เท่านั้นที่รอดชีวิตและติดตามพระราชบิดาไปอยู่ที่เมาะลำเลิง แต่พระองค์หญิงผู้นี้เป็นขัตติยนารีผู้หนึ่งที่ถูกฝึกสอนให้ใช้อาวุธ และบางตำนานยังกล่าวเลยเถิดไปถึงว่าพระมหาเถรคันฉ่อง ผู้เป็นพระอาจารย์ของเจ้าหญิงมอญที่บังคับพระองค์หญิงให้ท่านฝึกด้านกรรมฐาน โดยเฉพาะวิชาอิทธิฤทธิ์ พระองค์หญิงถูกฝึกการรบทุกชนิด ไม่ว่าจะโหดร้ายหรือลำบากแค่ไหน พระองค์ท่านก็ต้องทำ เพื่อความอยู่รอดของชาวมอญในขณะนั้น และที่สำคัญ พระองค์หญิงต้องปลอมตัวเป็นบุรุษ ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกษัตริย์มอญผู้เป็นพระราชบิดา พร้อมด้วยแม่ทัพนายกองชาวมอญ รวมถึงเหล่าทหารของแผ่นดินมอญ และพระองค์หญิงยังขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยจู่โจมม้าเร็ว ซึ่งออกรบแบบกองโจร จนครั้งหนึ่ง พระองค์ท่านก็ได้พบกับสมเด็จพระนเรศวร ฝั่งสมเด็จพระนเรศวรนั้น ท่านทรงเห็นผิดสังเกตว่า ตลอดเวลาที่เจอกองทัพของชาวมอญหลายครั้ง เจ้าทหารมอญ ซึ่งที่แท้ก็คือองค์หญิงมณีจันทร์ผู้นี้ ทำไมถึงตัวเล็กนิดเดียว แถมร่วมรบกันทีไร ก็ใช้เขม่าฟันไฟ ทาหน้าจนดำทุกครั้ง บางครั้งก็เอาผ้าโพกหัว พันหน้า จนเห็นแค่ดวงตาเท่านั้น และก็ดูผิดแปลกจากทหารทั่วๆไป แถมเมื่อเวลาใดที่มีข้าศึกมาประชิดตัว ทหารฝ่ายมอญก็จะช่วยห้อมล้อมกัน พาหนีรอดไปได้ทุกครั้ง จนวันหนึ่ง ในขณะที่กองทัพของสมเด็จพระนเรศวร และกองทัพของชาวมอญที่นำโดยองค์หญิงมณีจันทร์ ต่างฝ่ายต่างก็ลาดตระเวนกันอยู่ จนกระทั่งได้พบกัน สมเด็จพระนเรศวรถือเป็นโอกาส จึงนำทหารโอบล้อมทัพของชาวมอญ และกล่าวคำท้ากับพระองค์หญิงมอญที่ปลอมตัวเป็นบุรุษว่า มาประลองฝีมือกัน พระองค์หญิงนั้นเห็นว่าเสียเปรียบ แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะถูกทัพของสมเด็จพระนเรศวรโอบล้อมไว้ พระองค์หญิงมณีจันทร์จึงจำใจต้องประลอง แต่ในที่สุดก็พ่ายแพ้ให้กับสมเด็จพระนเรศวร และถูกจับคาดคั้นเอาความจริง แต่ก็ไม่มีวาจาใดออกจากพระโอษฐ์ของพระนางเลย สมเด็จพระนเรศวรทรงกริ้วยิ่งนักที่ไม่สามารถบังคับทหารมอญผู้นี้ได้ จึงได้ออกคำสั่งให้ทหารถอดผ้าคลุมศีรษะที่พันใบหน้านั้นออก สิ่งที่ปรากฏก็คือ ทหารมอญผู้นี้คืออิสตรีที่ปลอมแปลงพระองค์เป็นบุรุษร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารมอญเพื่อกอบกู้แผ่นดินมอญ สมเด็จพระนเรศวรพอพระทัยพระองค์หญิงมณีจันทร์มากตั้งแต่แรกพบจนในที่สุดสมเด็จพระนเรศวรทรงเข้าเฝ้ากษัตริย์มอญเป็นการส่วนพระองค์และทูลขอพระราชธิดาพระองค์หญิงมณีจันทร์ผู้นี้จากกษัตริย์มอญแต่แรกเริ่มเดิมทีนั้นพระองค์ท่านไม่พึงประสงค์จะยกพระราชธิดาให้แต่เมื่อตรองดูแล้วในภายหลังการยกพระราชธิดาให้แก่สมเด็จพระนเรศวรความสัมพันธ์ของสองแผ่นดินจึงจะปรากฏขึ้นในที่สุดองค์หญิงมณีจันทร์จึงถูกส่งตัวไปอยู่กับพระสุพรรณกัลยาเพื่อฝึกหัดเรียนรู้ธรรมเนียมประเพณีชาวกรุงศรีอยุธยาท้ายที่สุดแล้วพระองค์ก็ได้เป็นพระอัครมเหสีพระองค์หนึ่งของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งในหลักฐานที่สองนั้นชาวพม่าสมัยโบราณเรียกพระนางมณีจันทร์ว่าโยเดียมี้พญาซึ่งพระองค์หญิงมณีจันทร์ในหลักฐานนี้นั้นเป็นพระราชธิดาของพระเจ้านรธามังสอกับพระนางเชงพยูเชงเมดอปฐมวงศ์พม่าที่มาปกครองชาวล้านนาจากพงศาวดารของพม่า หลังจากที่หงสาวดีในยุคของพระเจ้านันทบุเรงเริ่มเสื่อมอำนาจพระเจ้าตองอูได้เดินทางมาอย่างลับๆมาปรึกษาพระเจ้าเชียงใหม่นรธามังสอว่าจะชวนกันแข่งเมืองกับหงสาวดีแต่พระเจ้าเชียงใหม่นรธามังสอไม่เห็นด้วยจึงตอบปฏิเสธไป หลังจากนั้นไม่นานทางพระเจ้าเชียงใหม่เห็นว่าไม่อยากทำสงครามกับกรุงศรีอยุธยาในอนาคตเพราะในยุคนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีฐานกำลังเข้มแข็งและมั่นคง พระองค์ทรงเห็นว่าไม่วันใดก็วันหนึ่ง กรุงศรีอยุธยาจะต้องยกทัพมาตีเชียงใหม่เป็นแน่ จึงหลีกเลี่ยงสงคราม โดยการเจริญสัมพันธไมตรีผ่านทางเครือญาติ จึงทรงยกพระราชธิดาและพระราชโอรสสองพระองค์ ไปอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา ซึ่งพระราชธิดานั้นก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นพระมเหสีพระองค์หนึ่ง ซึ่งชาวพม่าเชื่อกันว่าคือพระมเหสีมณีจันทร์ทำให้ชาวพม่าต่างเรียกมเหสีพระองค์นี้ของสมเด็จพระนเรศวรว่าโยเดียมี้พญา และเรื่องของเจ้าขรัวมณีจันทร์นั้นก็มีเรื่องให้คิดในยุคของพระนางหลายเรื่องค่ะ เช่น ชื่อที่สามของพระนางที่ชาวต่างชาติจดบันทึกแล้วนักประวัติศาสตร์หลายคนให้ความเห็นว่าชาวต่างชาติออกเสียงผิดที่ออกเสียงมณีจันทร์เป็นมณีรัตนา แต่อย่างไรก็ตามคงไม่เป็นที่สงสัยใดๆเกี่ยวกับที่มาที่ไปของพระนางว่าเป็นชาวมอญชาวพม่าหรือไม่ เพราะครั้งเมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จสวรรคต พระนางก็ได้ไปบวชชีอยู่ที่วัดพุทไธศวรรย์ และยังมีห้องเครื่องในการทำอาหาร และมีเจดีย์รูปทรงคล้ายคลึงกับเจดีย์ของหงสาวดี หรือชาวพม่าในอดีตอยู่ที่วัดพุทไธศวรรย์อีกด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากเรื่องนี้เป็นความจริง ก็จะมีเรื่องที่น่าฉุกคิดอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น เพราะเราอย่าลืมกันค่ะ ว่าพระองค์หญิงมณีจันทร์ พระมเหสีพระองค์นี้ ตามพงศาวดารพม่านั้น ระบุว่าท่านสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าบุเรงนอง ซึ่งก็หมายความว่าหากพระองค์มีพระราชโอรสกับสมเด็จพระนเรศวร พระราชโอรสพระองค์นั้นก็จะสืบเชื้อสายกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ถึงสองพระองค์ ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระเจ้าบุเรงนอง ผู้ชนะสิบทิศ ซึ่งหากเรื่องราวนี้เป็นความจริง และพระโอรสที่เกิดจากพระนางได้ขึ้นครองราชสมบัติด้วยแล้ว นั่นก็หมายความว่ากรุงศรีอยุธยามีพระมหากษัตริย์ที่สืบเชื้อสายจากกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ถึงสองอาณาจักร แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ทาง โมเมนต์ ชาแนล ช่องของเราได้นำเสนอไปในหลายคลิปเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของมณีจันทร์ต่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม และสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ถ้าหากพระมหากษัตริย์สองพระองค์นี้ พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง เป็นพระราชโอรสของเจ้าขรัวมณีจันทร์แล้ว นั่นก็หมายความว่าพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นจะสืบเชื้อสายที่ยิ่งใหญ่มาจากสองกษัตริย์ ทั้งจากฝั่งกรุงศรีอยุธยา และจากฝั่งของหงสาวดีอีกทั้งเรื่องที่น่าฉุกคิดที่ Admin นำเสนอมาตลอด คือในช่วงรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ที่พระนางนั้นมีพระราชอำนาจ ถึงขนาดทูลขออภัยโทษให้กับเจ้าหมื่นศรีสรรักษ์ หรือในอนาคตก็คือสมเด็จพระเจ้าปราสาททองค่ะ ซึ่งทำให้นักวิชาการต่างวิเคราะห์แตกต่างกันออกไป ซึ่งบางทฤษฎีนั้นก็บอกว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมอาจจะเป็นพระราชโอรสของเจ้าขรัวมณีจันทร์ก็เป็นได้ หรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็พูดว่าการที่เจ้าขรัวมณีจันทร์ยอมลดสถานะมาทูลขอพระราชทานอภัยโทษนั้น ก็หมายความว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง หรือจมื่นศรีสรรักษ์ในขณะนั้น อาจจะมีความสัมพันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งกับเจ้าขรัวมณีจันทร์ก็เป็นได้ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวนี้ก็เป็นเพียงการสันนิษฐาน ซึ่งบั้นปลายชีวิตของเจ้าขรัวมณีจันทร์ก็ได้บวชชีอยู่ที่วัดพุทไธศวรรย์ตลอดชีวิตจนสิ้นพระชนม์ โดยมีเจดีย์องค์หนึ่งที่ดูผิดแปลก แปลกตาจากเจดีย์องค์อื่นๆในวัดวรเชษฐาราม ซึ่งเป็นวัดเดียวกันที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บทบาทของพระมเหสีมณีจันทร์หรือโยเดียมี้พญา ก็จบลงที่วัดแห่งนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นวัดเดียวกันกับที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกด้วย เหลือไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ระลึกถึงกันต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อลงคลิปใหม่ๆทุกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ